อยู่ที่งานบ้านกุ่มหรรษากระทงนาครับนะครับเป็นการแข่งขันฟุตบอลนะครับ ตั้งแต่
ใครจะคว้ารางวัลนะครับเงินรางวัลหนึ่งหมื่นบาทไปนะครับตรงนี้นะครับ
วันที่ หกถึงวันที่เจ็ดนะทุกคน โอ้เป็นสนามฟุตบอลใหญ่เลยนะวันที่เจ็ดแล้ววันนี้วันที่เจ็ดพอดีวันสุดท้ายแล้ว
เดี๋ยวลุ้นกันนะครับ
นะกำลังแข่งเลย นี่ตอนนี้ก็น่าจะแข่งไปหลายคู่แล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เป็นยังไงบ้างครับเนี่ยโอ้มีเด็กวัยรุ่นเพียบเลยนะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่าฟุตบอลนั้นลูกกลมๆ
ก่อนไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง CWM Studio ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
นี้นะครับแต่ว่าพอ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 สั่งแล้วจะจะจะเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ สนุกแน่นอนนะครับ โอ้ทางด้านดำดูดครับลูดเสานะครับ โอ้โห แม่ เอาละครับมาชมการคู่นี้ครับโอ้โหดอนจุฬาครับเป็นการ steal ทางด้านเพื่อนรักของทางด้านเจ้าใหม่ดอนจุฬาครับมาดูว่าเจ้านัทครับตัวตัว steal ครับจะสามารถให้ทีมผ่านไปตรงนี้หรือไม่นะครับทุกคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วนะครับในการเล่นตรงนี้นะครับเพราะว่ามันใกล้ที่จะสิ้นสุดแล้วนะครับสำหรับรอบสี่ทีมอีกสามคู่ครับใครจะเข้าชิงชนะเลิศนะครับ เอาละครับมาชมกันขันในคู่นี้ครับไหลบอลกับมาไปดอนจุฬาโหต้องบอกว่าศูนย์ศูนย์ครับฝ่ายปกครองถ้าเข้าชิงนี่ต้องบอกว่าจะเป็นสิ่งที่แฟนบอลนั้นไม่คาดคิดแน่นอนครับมาดูว่าทางด้านเสียเดียวนั้นจะสั่งการยังไงครับให้ทีมนั้นเข้าชิงชนะเลิศครับแต่ดอนจุฬาก็ได้นะโตโมมาก็โอ้โหรูดิเกอร์ครับยังโอ้โห ดูความฟิตของรูดิเกอร์ครับยังคงฟื้นอาการบาดเจ็บที่ศีรษะครับลงมาได้ไหลบอลกลับมาจังหวะนี้ครับยังไม่ผ่านครับทางด้านจับปักจับปักยังวิ่งอยู่เลยโอ้โหเจอกับทางด้านอนันต์โตโมน้องชายยังไงลูกนี้แล้วดูการคึงแม่เขาจะโอ้ได้เจ้าคิมโมต่างคนต่าง steal ตัวดีๆกันไปนะครับไปทางด้าน เจ้าคิมนะครับแล้วก็ ทางด้านเจ้านัทโตโมนะครับ เอาละครับศูนย์ศูนย์ครับ มาดูครับจังหวะนี้ครับ จับมาครับได้หรือไม่ฮะจังหวะนี้ครับ ดูฟุตบอลกันต่อเลยครับจังหวะนี้แล้วซัดยาโอ้โหรักก็ไปผ่านแล้วซัดอีกทีนึงโอ้โห ธนาโจโจ้คีเอเรนี่ฮะฝ่ายปกครองบ้านกลุ่มครับถ้าเข้าชิงชนะเลิศนี่ก็ต้องบอกว่าโอ้โหแฟนบอลไม่อยากจะเชื่อเลยครับว่าเสือสิงห์กระทิงแรดครับส่งมาในรายการของเราเนี่ยตกรอบกันเป็นระนาวเลยนะครับโอ้เหลือสี่ทีมสุดท้ายก็ยังมีทีมเต็งๆอย่างทางด้านทีมงานของน้องนัทน้องไลลานี่ครับที่ยังคงตามเป้าหมายนะครับของพวกเขานะครับ โอ้โห เอาละครับจะยิงจุดโทษหรือไม่ครับในรอบรองชนะเลิศครับ โอ้สกอร์ศูนย์ศูนย์ครับสุดมันซะเหลือเกินครับตรงนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กันด้วยกันนะครับ ตั้งเตะขึ้นมาครับอย่างด้านไก่ห้องเย็นครับไหลบอลย้อนกลับมาที่รูดิเกอร์อันโตนิโอรูดิเกอร์ครับจับบอลได้ยังไงก็รูดิเกอร์ครับยกยาวๆขึ้นมายังไม่ผ่านทางด้านจับป๊ามาต้องบอกว่าบอลดอนจุฬาตัวนี้โดนกองกลางของทางด้านทีมงานของ ฝ่ายปกครองนั้นเขาเรียกว่าสกัดไปได้หมดแล้วนะครับมีเจ้าคิมกับทางด้านจับปาร์คเล่นคู่กันนะถือว่าสุดยอดมากๆครับเอาละครับจับปาร์คซัดลูกนี้แฉลบไปผ่านรูดิเกอร์แล้วมาแล้วจังหวะทางด้านเจ้าลาซาตาไหลบอลทางด้านโจโจ้โจโจ้โจโจ้ไหลบอลกลับมาทางด้านขวาอีกทีนึงไม่ผ่านก็มาโห เอาละครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับใกล้ที่จะรู้แชมป์ไปครับไหลบอลคลิกมา โอเคครับฟาวล์ครับจังหวะนี้ชัดเจนซะเหลือเกินครับทางด้านสุระชื่อจริงของเขาสุรีทองใบนะครับ สุรีสุรศรีชื่อจริงอะ ฮะ สุรศรีโอเคนะครับ เอาละครับฟรีคิกจังหวะนี้ครับ สกอร์ศูนย์ศูนย์ครับทางด้านโจโจ้คีเอรินี คีเอรินีครับซัดลูกนี้แล้วป้าเฮ้ยเฮ้ยเรียบเรียบปกครองว่ายังไงเรียบโอ้โห อา อา โอ้โหเอาละสองทีมเนี่ยมามืดทั้งคู่นะเป็นเป็นมามืดทั้งคู่นะสองทีมเนี่ย โอ้สูซี่คู่ขี้เอาเดียวเอาละครับตั้งเตะขึ้นมาครับจังหวะนี้ครับจากทางด้านคุณพี่ไก่ครับห้องเย็นครับจากทางด้านโรงพยาบาลพระจอมเกล้าส่งเข้าประกวดครับตรงนี้ขอบคุณทุกคนด้วยที่ไม่ทิ้งกันไปไหนที่ยังอยู่ด้วยกันกลับพร้อมกันเพราะว่าเราเหลือสี่ทีมแล้วรู้ว่าใครได้แชมป์แล้วก็รอรับถ้วยรอรับตังค์ครับทุกคนอยากรอถ่ายรูปอยู่แล้วครับครั้งหนึ่งในชีวิตกับบรรยากาศแบบนี้ครับและปีหน้าครับสิบเอ็ด สิบสองครับท่านกำนันบีนยืนยันแล้วว่าดนตรีอะไรต่างๆครบวงจรอาจจะมีลำวงให้ด้วยเล็กน้อยนะครับตรงนี้ทั้งงบประมาณเหลือนะครับทางด้านท่านกำนันบีนนะครับแกบอกไว้ตะกี้แกเรียกให้ผมไปไปโปรโมทนะครับสิบเอ็ด สิบสองเมษายนนะครับ เหรอ เอาละครับจังหวะนี้ไปชมกันแข่งกันต่อโอ้ เฮ้ยมึงเตะอัดป้ายแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย เตะอัดไขก็ได้กรรมการนะเตะให้ได้แหกไปแต่ป้ายไม่ได้นะสองคนข้างหน้านั่นนะ เอาละครับนะลูกพี่ผมเองเอาละครับไหลบอลย้อนกันมาทางด้านจับพักจับพักโอ้โหยังโคตรคล่องนะแล้วดูครับเจอกันนะตัวมัวผ่านยากนิดหน่อยเพราะว่าเขารู้ทางกันเป็นอย่างดียังไงไหลบาป่าดอนกันมาบ้า โอ้โห โอ้เด็กชุดนั้นมาจากดอนจุฬาเหรอ ฮะ โอ้บ้านกลุ่มบ้านกลุ่มโอเคนะครับ เฮ้ยไปเก็บบอลบ้างได้แล้วเฮ้ยแบ่งๆกันไปนะครับ โอ้กำนันบีนให้คนละสี่สิบบาทเนี่ยมันยังไม่พอนะครับทั้งวันนะครับ เอาละครับตั้งแต่ขึ้นมาครับสกอร์ศูนย์ประตูศูนย์ครับแม่โอ้เด็กพวกนี้มันไม่ง่วงกันเลยนะครับตีหนึ่งแล้วนะครับและบอลย้อนกลับมาทางด้านขวาจะมาดีได้ที่ทางด้านคิมธนโชติดูเจอกับโรดิเกอร์แข็งแกร่งซะเหลือเกินโอเคนะครับโอ้ถือว่าสนุกสนานกันไปกันตรงนี้ครับพวกเราก็คงจะเหน็ดเหนื่อยกันมาครับทันไม่ทันบ้างก็ดึงบ้างทำฟาวกันบ้างตั้งแต่รอบแรกและสนุกสนานนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับอยากให้ทุกคนนั้นได้รู้ว่ากีฬาบ้านเรามันเป็นการเบิกเลิกครับกับกีฬากระทงนานี่ขึ้นมาหรือฟื้นนะครับสมัยยุค แปดสิบ เก้าสิบ ที่เราเคยเล่นกันนะครับแพ้ชนะเป็นเรื่องของกีฬาไม่ต้องไปจริงจังนะครับใครก็สามารถแพ้กันได้นะครับเอาละครับจังหวะนี้ก็ตลาดจ่าปังเฮ้ยโอ้โห เอาละครับมาดาโตโบไปแล้วดู skill skill โอ้ โอ้ เอาละครับจังหวะนี้ครับไหลกระชากมาตีบอลกันมาพัฒนารูดิเกอร์รูดิเกอร์ไหลบอลโอ้โหเชิงชายมาแล้วครับทางด้านไผ่เขียวจับบอลได้ครับจังหวะนี้ก็โดนตัดมาแล้วทางด้านขวาไหลบอลกันมาที่ทางด้านกาเซเบโลกาเซเบโลยัดบอลกันทางด้านจ่าปาจ่าปาดวลกันทางด้านจ่านักสายบันเทิงไม่ใช่เป็นทางด้านโตโบและบอลย้อนกันมาทางด้านจ่าปาจ่าปาไปแล้วสองคนไหวโอ้โหเรียกแข็งโป๊กเลยแล้วฝ่าไปจังหวะนี้ครับแม่โอ้โดนทำลายจังหวะเลยครับการแตะมาแล้วสะกิดนะครับเล็กน้อยแต่ว่าเป็นการทำลายจังหวะในการทำเกมครับ โอ้เราบอกว่าซื้อมาได้คุ้มมากๆครับทีมงานของปกครองบ้านกลุ่มครับ ศูนย์ศูนย์ครับ เอาละครับฟรีคิกจังหวะนี้ครับ ทางด้านจ่าปาครับแล้วสัตว์ลูกนี้สายสายเรียบโอ้โหเรียบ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 โอ้โห เอาละครับแม่ ใครจะเชื่อครับทีมงานของกำนันบีนครับจะผ่านเข้าชิงชนะเลิศนะครับ โอ้ต้องบอกว่าตัวผู้เล่นของกำนันบีนเนี่ยโคตรกะเลกะลาดนะครับแต่ เข้าชิงเข้ารอบรองอ่ะคิดดูแล้วกันนะครับม้านอกสายตานะครับเอาละครับ <laughs> กูชมหรือวะเนี่ยเอาละครับยกวอลลิเกอร์แล้วก็ยังไม่ผ่านให้ตัวนี้เล่นต่อไปฟุตบอลมีแพ้มีชนะอะไรก็ขึ้นได้อย่าไปประมาททีมนอกสายตายังอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหสุดมันซะเหลือเกินครับเราต้องจากลากันแล้วครับแม่อีกสองคู่เองพี่น้องครับดึกขนาดนี้ครับยังอยู่เป็นกำลังใจให้กันและกันขอบคุณมากครับเอาละครับรูดิเกอร์ครับทุ่มบอลกลับมาโอ้โหอานักโตโมโห ยันบอลย้อนกลับมาลูกนี้ธนาไผ่เขียวเชิญชายเป็นการ steal ตัวผู้เล่นได้อย่างน่ากลัวครับไหลบอลกลับมาทางด้านโตโมดูครับโอ้โห skill เงินล้านโอ้โหแล้วจังหวะนี้ไปได้หนึ่งคนสองคนซัดไม่ได้ครับมา เอาละครับจะกินที่สูงประตูศูนย์ครับโอ้เราบอกว่ามีโอกาสยิงจุดโทษสูงครับผู้นี้โอ้โห โอ้ the chip of the ball นะ โอ้กระโดดข้ามหัวนะครับเอาละครับจังหวะนี้มาจากการทางด้านกาเซเบโลกาเซเบโลสับจังหวะนี้ไม่ผ่านทางด้านไก่ห้องเย็นแล้วโยนยาวๆขึ้นมาจากทางด้านรักษาตารักษาตาตีบอลกลับมาที่รูดิโก้รูดิโก้เริ่มไปผ่านจังหวะนี้ทางด้านทางด้านเจ้าอันแบโรซิวาไหลบอลกลับมาทางด้านขวาทางด้านโจโจคีเอรินีแล้วไปผ่านทางด้านเชิงชายทางด้านไผ่เขียวครับโอ้โหสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ ใครจะเข้าชิงชนะเลิศครับคู่นี้ครับถ้าแพ้ได้อันดับที่สามร่วมทันทีครับเดี๋ยวคู่ชิงชนะเลิศเราจะมีการเดินเปิดตัวเปิดเพลงครับเพื่อให้เป็นเกียรติกับทางด้านไฟจัดเอาละครับยกบอลกลับมาลูกนี้ยังไงยัดบอลย้อนกลับมาที่ทางด้านแบร์โดซิวาแบร์โดซิวาแบร์โดซิวาไรบอลย้อนกลับมาทางด้านซ้ายแล้วก็บอลออกไปผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับจังหวะนี้ถ้าเล่นแบบบังบอลหรือว่าของบอลเนี่ยดึงเล็กๆน้อยๆผู้ตัดสินจะไม่ให้นะครับเพราะว่ามันง่ายเกินไปไหลบอลย้อนกลับมาจังหวะนี้ทางด้านทางด้านทางด้านจ่าปาไหวหรือเปล่าโอ้โหยังคงฟิตยังคงเก็บบอลได้ตรงกลางอย่างเหนียวแน่นตั้งแต่รอบแรกจนถึงรอบนี้แล้วบ้า สะดุดแม่ สะดุดแล้วแฮนด์บอลโอ้ยโอ้ยใครใครเตะผู้ใหญ่ก๊อตนะ โอ้โห ลูกนี้ไม่ฟาวด้วยนะครับเพราะว่าลูกนี้สะดุดบอลแล้วแม่บอลไปโดนมือด้วยนะครับ โอ้โห มาดูครับทางด้านเสียเดียวครับจะพาทีมเข้าสู่ฝั่งฝันได้หรือไม่นะทางด้านปกครองบ้านกลุ่มนะครับ อนาโตโมครับ ฟรีคิกที่ต้องบอกว่า เป็นตัว steal ที่อาจจะทำให้ทีมนั้นคว้าแชมป์ได้ครับแล้วปาดโค้งมาลูกนี้โอ้โห เฮ้ยเรียบ เรียบโอ้โห โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับต่างคนต่างชนเสากันครับ โอ้สุดมันซะเหลือเกินครับเอาละครับอันโตนิโอรูดิเกอร์รูดิเกอร์หยอดยาวๆขึ้นมาแล้วจะไปโอ้โห ถือว่าปีนี้เป็นปีทองของเขากับสนามแห่งนี้ครับรับบอลไม่ออกผู้ตัดสินได้เล่นต่อไปยัดบอลย้อนกลับมานะตอโมเรียกก็ ก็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  ไอ้เหี้ยดอนจุฬาของจริงเว้ย โอ้โหนี่ครับเจ้าใหม่บอกกูดึงเพื่อนกูดีฝ่านะครับ โอ้โห โอ้โหแล้วถ้าเขาเข้าชิงกับ โอ้ โอ้ยประตูใส่เสื้อแบบตัวนี้แล้วโอ้ย เดี๋ยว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  โอ้ถอดเลยถอดเลยเออไม่ต้องกลัวใครแล้ว โอ้แล้วผู้เสียนเป่านกหวีดหมดเวลาครับโอ้โห แล้วลงไปทำไมนะครับ โอ้ ชื่ออะไรนะกูลืมแล้ว
เป็นประตูบอกเดี๋ยวจะหยุดเกมให้
นุชเย็ดส่งนะครับ ลงไปทำไมนะครับ โอ้โห แม่ เขาเสียดายเลยครับถ้าเขายังอยู่เนี่ยไม่เข้านะครับ โอ้ดอนจุฬาครับใครจะเชื่อครับ โอ้ถ้าชิงที่หนึ่งเนี่ยบ้าไปเลยนะครับ โอ้แต่ด้าน ขอให้เจ้าดอมแล้วก็แฟนสาวนะครับโคกอีเหลิงนะครับ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ โอ้แล้วเมียเหมาะนะครับ กูให้ห้าร้อยไปอยู่ในเหตุการณ์นะครับ กูอยู่กับนันบินกูไม่กลัวใครเว้ย บัดเจี๊ยบ
ต้องบอกเลยว่าโอ้โหโคตรมันเลยครับ <laughs> ภาคโคตรมันเลย ครึ่งแรกจบไปแล้วนะต่อไปเดี๋ยวก็จะมีอีก ครึ่งหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะอยู่จนจบหรือเปล่านะครับทุกคน โอ้โห บอกเลยว่ามันมากเพราะว่าคนบ้านเราทั้งนั้นนะครับทุกคนบ้านกลุ่ม เดี๋ยวรอดูครึ่งที่สองนะ
คู่ต่อไปนะครับในคู่ที่สองก็ ฮะ กูไม่ไปแล้วครับลาดโพนะครับบอลจบสี่โมงกูออกได้หนึ่งทุ่มนะครับ ไอ้เหี้ย เฮ้ยกูคนภาคเว้ยต้อมคนเป่าเว้ย ครับ จ๋า โอ้ไปแล้วนะครับโคกอีเลิงนะครับโชคดีนะครับเจ้าดอมนะครับฝากด้วยแล้วกันนะ เอาเลยครับมาชมกันขันครับครึ่งเวลาหลังครับอีกสิบนาทีที่เหลือครับตรงนี้จะบอกว่าเป็นรอบสี่ทีมสุดท้ายเลยครับไลฟ์สดก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับจะไลฟ์สดนะครับจนถึงรอบชิงชนะเลิศนะครับถือว่าครึ่งเวลาแรกอาจจะไม่ได้ไลฟ์นะครับเราก็ไปชาร์จแบตกันสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อมาไลฟ์ในครึ่งเวลาหลังครับเอาละครับอันโตนิโอรูดิเกอร์ครับใครจะเชื่อครับดอนจุฬาถ้าเข้าไปอาจจะไปเป็นแชมป์ครับบ้าธนาเจ้าใบดอนจุฬาโอ้โห เรียบเรียบโอ้โห เอาละครับทีมงานบ้านกลุ่มก็ไม่ยอมที่จะเขาเรียกว่า ลดน้อยถอยลงไปครับในการเชียร์นะครับตรงนี้นะครับเอาละครับได้ทุ่มครับอย่างทางด้านอันโตนิโอรูดิเกอร์ครับโอ้ดอนจุฬาขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับรูดิเกอร์รูดิเกอร์ยอดมาโอ้โห ไอ้ใหญ่คนตัวสูงขึ้นไปมงไหมเฮ้ย มาทุ่มมาดูดิ อู้ของจริงนะเมื่อกี้เกือบจะแย่นะอันโตนิโอรูดิเกอร์เดี๋ยวแม่มีอาการบาดเจ็บที่ศีรษะแล้วเขาก็ถ้าพาทีมขึ้นมาไปเป็นแชมป์ได้ก็ต้องบอกว่าเป็นความยอดเยี่ยมจริงๆนะครับเอาละครับตั้งแต่ขึ้นมาต้องบอกว่าบ้านแหลมนะต้องผ่านบ้านแหลมไปได้ก่อนนะครับทีมงานของน้องนัทน้องไลลาก็ต้องบอกว่าสนามแบบนี้ก็บ้านแหลมไม่ได้กลัวใครนะครับเอาละครับสวัสดีคุณพี่ชัยยะธนชัยทัศน์สุประเสริฐด้วยนะครับแล้วก็ เสนีมีนาฏนะครับเข้ามาสู่รอบรองชนะเลิศนะครับตรงนี้นะครับทางด้านทีมงานของ ดอนจุฬานะครับพบกับบ้านกลุ่มนะครับสกอร์ หนึ่งศูนย์ครับดอนจุฬาขึ้นนำนะครับและทางด้านเจ้าใหม่ครับยกบอลกลับมาทางด้านโตโมโตโมจับบอลได้ครับทำการจังหวะนี้ก็บอกหาเพื่อนแล้วดูครับการเล่นของเขารูดิเกอร์รูดิเกอร์ครับไหลบอลกลับมาที่อานาโตโมอานาโตโมครับยุทธการตาเอี่ยมครับ skill of the world ไหลบอลย้อนกลับมาจังหวะนี้ยังไงแล้วยกสั้นๆกลับมายังไม่ผ่านครับและจิ้มบอลอานาโตโมมาบอกว่าการที่ไม่สามารถแย่งเขาจากเท้าได้แล้วสองคนโอ้โหปั๊มจังหวะนี้บอลออกไปครับเก็บบอลได้ด้วยนะฮะตรงนี้ครับ ใช่แม่เย็บ เอาละครับได้ทุ่มครับจังหวะนี้ยังอยู่ตรงนี้ครับโอ้โห ถือว่าปีหน้าครับได้ดูบรรยากาศแน่นอนครับท่านกำนันบีลท่านสบตอบตโอแล้วก็เสนาเสียเดียวได้รับปากไว้แล้วว่าพวกเรางานจะคึกคักคึกคืนยิ่งกว่านี้นะครับโอ้โหลานเบียร์วงดนตรีอะไรครบครันครับแม่ต้องรีบสมัครกันมานะครับ เป็นสตรีอะไรมึงอ่ะ โอ้โหโดนผลักเหรอ โอ้โห ไม่เจ็บไม่เจ็บนะครับ โอ้โหเจ้าแฟดนะครับแซวว่าเอาหน้าเลอะเขม่านะครับเอาละครับจังหวะนี้ครับไหลกันมายังได้อยู่ลูกนี้ดูเล่นครับโอ้โหสุดยอดโอ้โหไอ้เหี้ยยิงเล่นยิงสับนะครับเอาไอ้เหี้ยบ้าหยอไอ้เหี้ยเนี่ย ไม่ได้ทุ่มครับโอ้สบายสบายกระนุกกระหนานกันนะครับเอาละครับทางด้านอันโตนิโอรูดิเกอร์ต้องบอกว่าจะพาทีมคว้าชัยได้หรือไม่ครับใน รอบรองชนะเลิศแล้วยาวยาวๆขึ้นมาโอ้โห ดอนจุฬาแม่บุญสินให้เป็นลูก ฟาวฮะ โอ้ฝ่ายปกครองครับขอหนึ่งประตูครับต้องบอกว่า steal แต่ด้านเจ้าคิมเพื่อได้เล่นอีกหนึ่งเกมก็ถือว่าเป็นการเล่นส่งท้ายแล้วกันนะครับถ้าไม่เข้ารอบนะครับเอาละครับจังหวะนี้ครับยกยาวๆขึ้นมาโด่งๆลูกนี้ยังไม่ผ่าครับมาและยังติดทางด้านเจ้าคิมเจ้าคิมธนโชติรากบอลกลับมายังไงครับไหลไปทีก็ยังไม่ผ่าครับมา จบตีอะไรครับเดี๋ยวก็จบแล้วครับตีหนึ่งฝ่าๆนะครับด้านแฟนบอลที่เม้นเข้ามานะครับโอ้ขอบคุณแม่ๆด้วยนะที่อยู่ในเต็นท์ที่โอ้ขอบคุณมากครับพี่ กำนันยีนฝากโค้ก เอาตังค์มาโค้กขอบคุณมากครับ อ่าขอบคุณมากนะครับตรงนี้กำนันยีนมาแล้วขอบคุณจริงๆนะครับ สุดยอดนะครับเนี่ยไม่ต้องขอเลยเขาเห็นผลงานเขารู้อยู่แล้วนะครับเบอร์หนึ่งเพชรบุรีนะครับ โอ้โด่งมองนะครับพอแล้วนะครับ double double สองแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปเงินล้านกันนะครับชุดเพชรบุรีรับงานไปละ เฮ้ยปากโก้น้ำไปอะไรอะไรกูกินวะ แล้วลูกนี้โอ้โห เฮ้ยประตูบินบ้าไปเลยเฮ้ย โอ้โห เอาละครับแม่ยังอยู่ที่หนึ่งศูนย์ครับโอ้สวัสดีท่านกำนันยีนด้วยนะครับด้านหลังนะครับขอบคุณมากๆนะครับตรงนี้นะครับที่มอบโค้กมาให้นะครับแล้วก็ตังทอนที่ทางด้านคุณพิโก้นะครับไปซื้อมาแล้วก็ไม่ไม่ได้เอานะครับขอบคุณมากจริงนะครับตรงนี้นะครับเอาละครับสกอร์อยู่ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับลิเวอร์พูลเสมอรู้ยังโอเคขอบคุณมากครับรู้กันหมดแล้วนะครับทางด้านแฟนบอลที่เข้ามาตรงนี้ครับโอ้เชิงชายครับจะมาแล้วพาทีมทางด้านดอนจุฬาครับเข้าชิงชนะเลิศได้หรือไม่ครับโอ้แล้วมีทีมนั้นต้องบอกว่าสมัครเข้ามาแล้วนะครับต้องบอกว่าตรงๆตรงนี้ว่าเจอกันครับสิบเอ็ด สิบสองเมษายนครับเอาละครับยกยาวๆขึ้นมาจังหวะนี้ยังไงครับยังไม่ผ่านโอ้โห เชิงชายครับยังคงยอดเยี่ยมเสมอตรงนี้ครับเอาละครับเป็นลูกทุ่มขึ้นมาครับสกอร์ยังอยู่ที่หนึ่งประตูต่อ ศูนย์ครับทางด้านดอนจุฬาขึ้นนำจากทางด้านอนาโตโมแล้วไหลบอลย้อนกลับมาเป็นการ steal ตัวผู้เล่นที่จะบอกว่ายอดเยี่ยมเสียเหลือเกินครับดอนจุฬาทางด้านอนาโตโมจะสามารถชูชัยชูถ้วยกับทีมนี้ได้หรือไม่ครับไหลบอลกลับมาทางด้านขวาพยายามจะลากขึ้นมาครับทางด้านน้องชายของทางด้านซอแอมเอาไม่ใช่เหรอ โอ้ ยัดบอลย้อนกลับมาทีเดียวแล้วก็ตีบอลกลับมาเจ้าเจมเจมยัดเข้ามาอะไรในไม่ผ่านอานาโตโมอานาโตโมเจอกับคิมนรโชติตีบอลกับธนเชิงชายเชิงชายจับบอลได้ทำทางกับธนเชิงชายครับและจังหวะนี้ครับยกจะยาวขึ้นมาอย่างทางซ้ายซ้ายจับบอลได้จังหวะนี้โยกบอลขึ้นมาลูกเดียวลูกเดียว แล้วโดนฝ่ายปกครองโต้มาบ้านโกมแล้วโอ้โห ที่บอลครับจังหวะนี้ชัดเจนแล้วโอ้โหเจ็บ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 ทั้งคู่เจ็บคู่นี่ครับพี่ปั๊บก็ไม่ได้ตั้งใจรูดิเกอร์ก็ไม่ได้ตั้งใจครับพี่ปั๊บเนี่ยจับยาวไปแล้ว โอเคนะครับแม่เอาเข้าไปเข้าไปนะครับ วันนี้มันกินอะไรมาตามรูดิเกอร์สวยๆนะครับ เพิ่งเจ็บหัวนี่เจ็บขาอีกแล้วนี่พี่ปั๊บก็ไปดูกันนะมันยาว นะครับมันยาวไปนะครับ นี่ครับไม่เป็นไรครับพี่ปาร์คนะครับสุดยอดนะครับถือว่าผู้ตัดสินก็อธิบายตามมุมมองของแกนะครับแกก็ไม่ว่านะครับผู้เล่นเจ็บถือว่าให้ความสำคัญกว่านะครับเพื่อนเจ็บเนี่ยไม่ต้องเถียงกรรมการแล้วนะครับต้องไปดูเพื่อนก่อนนะครับนี่คือมิตรภาพของการฟุตบอลนะครับ พี่ปาร์คก็เจ็บนะไม่เป็นไรนะครับถือว่าพวกเรานั้นก็พวกกันทั้งหมดนะครับแพ้ชนะกำลังดีก็บอกแล้วว่ามันเป็นแค่กีฬานะครับเราคงจะไม่ได้คิดอะไรมากมายนะครับร่างกายก็เดี๋ยวไว้ทำงานกันนะครับตรงนี้นะครับ คู่ต่อไปเตรียมตัวเลยครับคู่ต่อไปนะครับ คู่ต่อไปเตรียมตัวได้เลยเดี๋ยวจะสลับคู่ที่สองนะครับ เริ่มหมดกันแล้วนะครับตรงนี้นะครับ พี่ใหม่สู้ๆนะครับนี่ก็มีคอมเมนต์เข้ามาเมียกับลูกเชียร์อยู่บ้านนะ วรรณพรนะครับ ที ดับเบิลยู เอ็น นะครับ โอ้เมียเจ้าใหม่มีเมียแล้วเหรอ แล้วใครเม้นผู้หญิงเนี่ย วรรณพร ที ดับเบิลยู เอ็น น่ะ เมียเก่ามันลูกผู้ใหญ่อะไรนี่แหละ ไม่มีนะขอบคุณมากนะครับได้ข่าวว่าร้องนี่ เอาละครับมาชมกัน โอ้ทุ่มสวยจัดครับเอาละครับจังหวะนี้กรรมการกูโคตรเยี่ยมเอาละครับจังหวะ เอีย โอ้โห เอาละครับจังหวะนี้ก็ปั่นโค้งมาโห แล้วก็ยังไม่ผ่านจังหวะนี้ทางด้านเจ้าใหม่แม่ยังอยู่ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเอาละครับได้ทุ่มจังหวะนี้ครับแม่ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมซะเหลือเกินครับโอ้โห ใครจะอยู่ใครจะไปครับเดี๋ยวมาดูกันครับเอาละครับทางด้านไผ่เขียวเชิงชายเชิงชายได้ทุ่มจังหวะนี้ครับแม่ถอยไกลๆแล้วก็บอกหาเพื่อนจังหวะนี้แล้วแล้วโห เลี้ยวไปลูกนี้เจ้าอันมาโอ้โห ไม่รอดครับชัดเจนครับไปพัก <laughs> ไม่ไหวเลยเยี่ยเสียงบังกูนะครับ กูพักเลยนะครับโอ้แต่แกก็ยอมรับนะแต่ด้านน้องชายซอยแอมใช่ไหมคนเนี้ยคนที่ผลักเนี่ย พี่ชายนะครับ โอ้ยนัดตัวโมดิ โอ้ดอนจุฬาไม่ดอนจุฬาล่ะ จุดโทษถูกต้องทั้งสองจุดเหมือนกันนะครับจุดโทษในเกมเขาอยู่ตรงนั้นแหละแต่ว่าเขตเนี่ยเขาเขตเล็กนะครับเป็นบอลของกระทงนานะเขตไม่ได้เหมือน เขตไม่ได้เหมือนบอลใหญ่นะครับบอลเจ็ดคนนะครับ เข้าหรือไม่ครับใหม่ดอนจุฬาครับเพื่อพาดอนจุฬาเข้าชิงครับแล้วซาโรโฮ โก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  โอ้ถือว่าทีมงานของ
เป็นเข้า
คุณพี่เดียวครับกำนันบีนเกินฝันแล้วฮะ โอ้ลูกนี้มันชัดเจนซะเหลือเกินนะครับ
สองศูนย์
แต่ว่าแกก็ยอมรับไปแล้วนะครับ โอ้สุดทางนะครับทุกทีมครับเดี๋ยว ชดเชยเวลาแข่งขันสองนาทีครับเดี๋ยวรอรับถ้วยรางวัลพร้อมกันสวัสดีท่านสสโต้งด้วยนะครับที่นพงศ์นุถาวรนะครับเดินทางมาถึงตรงนี้หรือยังโอ้โห บอลแม่งหนังลอกหมดแล้วนะครับ ขอบคุณสทโต้งด้วยครับที่มอบถ้วยรางวัลมาให้กับพวกเรานะครับขอบคุณมากๆนะครับตรงนี้นะครับขอบคุณจริงๆนะครับท่านสทโต้งที่สนับสนุนทุกๆอย่างนะครับตรงนี้ด้วยแล้วกันนะฮะ เอาละครับ มาชมการแข่งขันต่อครับเจ้าใหม่ก็แม่ยิงประตูต่อเนื่องอีกแล้วนะครับ ลูกตั้งเตะขึ้นมาครับใครจะประสบความสำเร็จนะครับตรงนี้นะครับก็ต้องมาดูกันนะครับถือว่าว่ากันใหม่ครับ สิบเอ็ด สิบสอง เมษายนปีหน้านะครับนี่คือกำหนดการคร่าวๆที่ดูวันแล้วท่านกำนันบีนก็ถือว่าลงวันตรงนี้นะครับถือว่ามีดนตรีมีอะไรครบครันแน่นอนนะครับมันแน่นอนไหลบอลย้อนกันมาทางด้านขวาอย่างทางด้านของพี่ปาร์คปาร์คจากบอลลากกระชากมาลูกนี้เรียบเรียบโอ้โห ยังไม่ได้อีกแล้วคุณพี่ปาร์คบอกว่าโอ้โหไม่ไหวแล้วครับวันนี้ครับแม่ แล้วเป็นลูกเตะมุมครับไม่เป็นไรครับสกอร์ สองศูนย์ ครับ โอ้ใกล้จะเสร็จสิ้นการรอคอยแล้วครับโอ้แต่คนดูก็ยังเต็มหน้าจอหน้าไลฟ์สดนะครับตรงนี้เอาละครับจังหวะนี้ครับยกยอดมาลูกนี้โอ้โห เข้าทางทางด้านคุณพี่ไก่ครับ โอ้โห เหนียวซะเหลือเกินครับจังหวะนี้ต้องบอกว่าเขาเป็นส่วนที่พาทีมอย่างทางด้านทีมงานของดอนจุฬาแล้วผ่านเข้าชิงมาได้ครับไหลบอลกับประธานนัทโตโมครับจังหวะนี้ดูโหเจอกันทางด้านของพี่ปาร์คนี่ครับเขารู้จักมักคุ้นกันไปอย่างนี้โห skill อาจารย์นัทโตโมโหพี่ปาร์คก็ปล่อยไปแล้วครับแม่นี่ถือว่าเป็นการเข้าบอลที่ถูกต้องถูกวิธีนะทางด้านเชิงชายเชิงชายเลี้ยงโอ้โห เลี้ยงจนออกเลยบอลเอาละเอ้ย โอ้โหน่าจะเต็มกราฟเหมือนกันนะครับ เอาละครับจังหวะนี้ไหลบอลย้อนกลับมาอีกทีหนึ่งเจ้าเจมาพิพงศ์ถือว่าจบลงก็จะได้ที่สามร่วมทันทีครับไม่มีชิงที่สามแล้วก็ฟาวไว้ตรงนี้เป็นสกิดเล็กน้อยครับเจ้าใหม่ทำลายจังหวะครับ โอกาสสุดท้ายฮะ แน่ แน่ อีดอกนี่น่าโดนไว้ ฟรีคิกครับ โอ้กำนันบีนให้เป่าหมดแต่พี่เดียวให้ทดสิบนาทีนะครับแล้วก็จังหวะนี้เรียบโอ้โห จักรยานอากาศโอ้โห ไม่ได้จังหวะนี้เล่นยากนะครับแล้วก็หมดเวลาขันตบมือกับกีฬาทั้งสองทีมครับกำนันบีนคว้าแชมป์ได้อันดับที่สามนะครับเกินไกลเกินฝันแล้วครับพาเซียนทั้งหมดมาหมดเลยนะครับสิบแปดทีมได้ที่สามนะครับมิตรภาพเหนือชัยชนะครับขอบคุณมากๆครับตรงนี้ครับรอรับถ้วยนะครับฝ่ายปกครองเขาอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับไม่ไปไหนนะครับบ้านแหลมหรือว่าทางด้านทีมงานของน้องนัทน้องลาลาใครแพ้ก็ต้องอยู่รอรับถ้วยนะครับ เอฟ ซี นัทโตโมครับโต้งพรีเมียร์นะครับโอ้แล้วนัทโตโม steal ครั้งแรกครับเข้าชิงเลยนะครับ
All right, you ready?
Street Fighter six.